เขาบล็อกเราเพราะอะไรสองความจริงนะคะที่คนโดนเทควรต้องรู้นะคะ ซึ่งหลายคนบล็อกเราบางทีเรางง เราไม่รู้ว่าเอ้ยมันเกิดจากอะไรที่เขาบล็อกเรา ดังนั้นพอเราไม่รู้เราก็พลาดโอกาสที่จะเอาสิ่งเหล่านั้นมาพัฒนาตัวเองใช่ไหมคะ ดังนั้นเราเอาวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสกับเราดีกว่า ข้อแรกเลยเขาอาจจะรู้สึกว่าฉันขอพื้นที่ส่วนตัวหน่อย ฉันเหนื่อยเหลือเกินนะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าเราอะข้ามเส้นล้ำเส้นเขามากจนเกินไป จนทำให้เขารู้สึกอึดอัด จนทำให้เขารู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียวชั่วคราว เขาก็เลยเลือกตัดสินใจที่จะบล็อกเรา ถ้าเกิดว่าเฮ้ยโค้ชขาสถานการณ์หนูมันคล้ายแบบนี้ค่ะ เราเอามาปรับใช้ได้ยังไง ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่แบบว่าตามติดวิ่งไล่ล่าเขามากเกินไป อย่าลืมนะโค้ชจะบอกเลยว่าคนที่มีเสน่ห์ จะเป็นคนที่รู้ว่าตัวเองมีดี แล้วรู้ว่าฉันไม่จำเป็นต้องไปวิ่งไล่ล่าใคร หรือว่าทำให้ใครต้องรู้สึกว่าเฮ้ยขอพื้นที่หน่อยฉันเหนื่อยอึดอัด ดังนั้นเราต้องมาโฟกัสว่าเฮ้ยฉันเป็นคนมีเสน่ห์ฉันเป็นคนสวย ฉันเป็นคนดูดี ดังนั้นน่ะฉันไม่จำเป็นที่จะต้องไปเที่ยววิ่งร้องขอความรักจากใคร ให้คุณอยู่สวยๆแล้วพัฒนาตัวเองไป อันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องแก้ที่คุณจะต้องทำนะ ไม่ใช่ว่าเราจะไปทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัดส่งข้อความหาตามจิกตามจิตแบบนี้มันเป็นคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมูลค่าในฉันไม่ค่อยมีอ่ะคนเหล่านั้นจะมักจะทำแบบนี้ แต่คุณเป็นคนที่ high quality อ่ะคุณจะต้องรู้ว่าฉันมีค่าดังนั้นฉันจะไม่วิ่งไล่ล่าแน่นอนจ้ะสาวโอเคไหมข้อที่2เลยคือไม่อยากจะเผชิญหน้า คนที่บล็อกเรา เขาเลือกตัดสินใจที่แบบไม่อยากจะเผชิญหน้า พูดง่ายๆว่าเป็นประเภทที่ไม่กล้าที่จะพูดว่าเราจบกันเถอะเราเลิกกันเถอะหรือแบบ พอไม่อยากจะพูดแล้วอ่ะไม่อยากจะตามมาด้วยเรื่องดราม่าหรือในเรื่องของแบบอะไรหลายๆอย่างที่เขารู้สึกว่า เขาอาจจะพูดคุยกับคุณแล้วมันไม่รู้เรื่องอ่ะหรือเขาก็เลยเลือกตัดสินใจที่จะ บล็อกไปเลยดีกว่า อันนี้เป็นความในใจที่แบบหลายๆคนที่ตัดสินใจบล็อกมักจะเป็นแบบนี้ ซึ่ง ถ้าเกิดว่า เราอ่ะเป็นคนแมนๆเนาะเราเป็นคนที่แบบว่าจริงๆจังๆอ่ะ ก็ไม่ควรที่จะหนีปัญหาแบบนี้นะคะ เอาเป็นว่าถ้าเรารู้ว่าเขาบล็อกแบบเนี้ย คุณรู้ไปเลยว่าเขาเป็นประเภทที่ไม่อยากจะเผชิญหน้า ถ้าคนได้คนลักษณะแบบนี้ไป แล้วในอนาคตที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน เนิ่นนานสร้างอะไรมานู่นนี่นั่นด้วยกันโคตรเยอะเลยอะแล้วเขามีพฤติกรรมแบบเนี้ยคำถามคือคุณอยากจะได้คนลักษณะแบบนี้เข้ามาเป็นคู่คุณไหม ก็ไม่ก็โชคดีแล้วที่มันไปจากชีวิตคุณนะคะ เพราะว่าคนจริง เขาจะกล้าพูด กล้ารับผิดชอบ กล้ายอมรับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าสมมุติว่าเฮ้ยเราไปกันไม่รอดจริงๆอ่ะก็พูดมาเลย มันจะได้ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่ามันแฟร์ซึ่งกันและกัน คือก็พูดก็บอกตรงๆเลยว่ามันเป็นเหตุผลแบบนี้แบบนี้นะคะ โดยการที่แบบไม่ต้องเลือกที่จะหนีดีกว่าเนาะการหนีเนี่ยมันจะทำให้อีกฝ่ายที่แบบโดนบล็อกเนี่ยตั้งคำถามกับตัวเองโคตรเยอะเลยนะคะ แล้วที่สำคัญคือพอบล็อกเสร็จแล้วกลับมาอะไรแบบเนี้ยมันยิ่งโคตรตลกเลยนะ โอเคไหมนะคะ ดังนั้นการที่คุณจะแก้ในเรื่องนี้คือโค้ชจะบอกเลยว่าคุณไม่ผิด มันไม่มีอะไรผิด ถ้าเกิดว่าเขาเลือกที่จะบล็อกไปไม่อยากจะเผชิญหน้ากับคุณ นั่นคือปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของคุณ ดังนั้นคุณควรจะดีใจซะอีกที่คุณแบบไม่ต้องมาคู่กับคนลักษณะที่แบบว่าไม่กล้าที่จะเผชิญหน้าหรืออะไรแบบนี้โอเคไหมคะ
โอเคไหมดังนั้นเรามาเปลี่ยนพัฒนาเรียนรู้ตัวเอง ใครไว้ใจให้โค้ชชะเอมเป็นโค้ชไกด์นำทางให้กับคุณนะคะ พิมพ์ว่าสนใจเรียนติดต่อทักแอดชะเอม 50 คนแรกนะ ฟังให้ดี จะได้หนังสือเสียงฟรี ปลดล็อกอกหัก รวมกับคอร์สภาษาอังกฤษนะคะ ที่จะช่วยให้ความรักของคุณดีมากขึ้นนะ ใครสนใจนะคะ ทักมาเลยว่าสนใจ แล้วคุณจะได้ชีวิตคู่กับแฟนต่างชาติที่ดีเหมือนสิ่งที่คุณฝันค่ะ